สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ไผ่ก็จะนำเรื่องราวของสแกมเมอร์เนี่ยมาพูดคุยกันให้เราได้รู้อีกนะคะ แต่โปรดสังเกตนะคะว่าสแกมเมอร์ของเราคนนี้หน้าดำเชียว คลิปนี้นะคะอยากจะเล่าถึงไอ้พวกสแกมเมอร์ที่มันชอบใช้ภาพมาสร้างเป็นโปรไฟล์หลอกลวง ชาวบ้านเนี่ยนะคะเรามักจะเจอพวกหล่อๆหน้าตาดีใช่ไหมแต่คลิปนี้เป็นตัวอย่างรูปไม่หล่อแต่พ่อรวย ส่วนจะอวยใหญ่อวยยาวหรือไม่อาจารย์ก็ไม่รู้ได้จ้า เรื่องของเรื่องก็คือไปเจอน้องคนหนึ่งเขาโพสต์ว่าเจ้าชายก็มา <laughs> แล้วก็มีข้อความที่ไอ้เจ้าชายคนนั้นมันเขียนมานะคะ แนะนำตัว จากชายผิวสีคนนั้น โดยในข้อความ เจ้าหมอนั่นก็บอกว่าเขาชื่อเจ้าชายวอเตอร์โอโวเจียคูอิกวินนิบะโอ้โห ชื่อแม่งอ่านยากใช่ไหม อาจารย์เรียกชื่อว่าเจ้าชายวอเตอร์สั้นๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า <coughs> คืนทั้งคลิปเนี่ยจะต้องเรียกชื่อยาวๆกันเนี่ย อาจารย์คงจะแย่แน่นะคะ เขาบอกว่าเขามาจากไนจีเรีย โอ้ฟังแล้วเป็นไง หนาวไหม ไม่ใช่ว่าหนาวอากาศหรอกนะ เพราะว่าไนจีเรียเนี่ยมันร้อน แต่หนาวในพฤติกรรม เพราะไอ้พวกสแกมเมอร์ที่จับได้หลายแห่งในโลกรวมทั้งที่ไทยด้วยมันก็มาจากไนจีเรีย แต่พี่แกมีการบอกอีกนะคะว่า แต่เขาอยู่ที่อิสตันบูลตุรกี โอ้โห ไอ้เมืองแพงนะเนี่ย เมืองแขกขาว เอาว่างั้น <coughs> แล้วก็เปิดฉากโปรยน้ำผึ้งเลย ตั้งแต่เจอกันออนไลน์ด้วยการบอกว่าเขาชอบน้องคนนั้นนะ ต้องการเก็บน้องคนนั้นไว้กับเขาด้วยความจริงใจวู้ยหวานปานน้ำผึ้งจริงไหม หลังจากนั้นก็ต่อด้วยการขอ WhatsApp นะฮะ ซึ่งก็จะได้ติดต่อกันง่ายขึ้น อันนี้เป็นสไตล์เห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่สแกมเมอร์ก็จะขอ WhatsApp นะคะ แม่จู่โจมหวังโลมลันมากเลย หลังจากนี้อาจารย์ก็เลยไปค้นคว้าเพิ่มเติมค่ะ หลังจากที่ค้นคว้าแล้วนะคะเฮ้ยไอ้เจ้าชายวอเตอร์คนนี้เนี่ยนะคะ มันมีตัวตนจริงด้วยนะ คือคนที่เขียนถึงน้องเขาใช้รูปเจ้าชายไนจีเรียไอ้เจ้าชายวอเตอร์นี่แหละ แล้วก็บอกว่ามันเป็นเจ้าชายชื่อนี้ด้วยนะ ที่จริงแล้วไม่ใช่เจ้าชายแบบ ประเทศทั่วไปนะคะสำหรับไนจีเรียเนี่ย เพราะว่าไนจีเรียเนี่ยมันประเทศที่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็มีชนเผ่ารวมแล้ว 200 กว่าเผ่าเนี่ยนึกภาพเผ่าไหมเล็กๆอะนะฮะ ซึ่งแต่ละเผ่าก็อาจจะมีเจ้าเมืองที่แบบครองเมืองสมัยก่อนต้อง ไม่รู้เหมือนกันนานขนาดไหนนะคะเรียกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พอมันออกลูกออกหลานมามันก็เรียกกันว่าเจ้าชายเจ้าหญิงแบบนั้นแต่ผู้รู้บางคนก็บอกว่าที่จริงแล้วไนจีเรียนี่ไม่ได้มีเจ้ามือเจ้าอะไรเหมือนประเทศ ทั่วไปหรอกนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องของไอ้เจ้าชายวอเตอร์คนนี้บ้างนะเอาตัวจริงนะตัวจริงนะอีกส่วนที่น้อง เขาโพสต์มานั้นว่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ไอ้เจ้าชายวอเตอร์เนี่ยที่ว่ามันมีตัวตนจริงตามที่อาจารย์ไปค้นมาเนี่ยเขาเป็นคนดำเป็นเจ้าชายตาม ข่าวตัวจริงเป็นมหาเศรษฐีด้วยโดยเขาแต่งงานมาแล้ว3ครั้งภรรยาคนที่2คือดาราวงการของเขาเรียกว่านอริวูดตัวดาราเมียของเขาชื่อว่าอูเช่อิเลนดู อยู่ด้วยกันก็3ปี แต่แล้วก็มีการขอหย่านะ ตามข่าวก็คือโยนกันไปโยนกันมาระหว่างสองฝ่ายโดยฝ่ายตัวเมียที่เป็นดาราซึ่งมีลูกด้วยกัน2คนก็ออกสื่อว่าเจ้าชายวอเตอร์นั้นแต่งงานอยู่แล้วเมื่อตอนที่แต่งกับเธอและระหว่างการแต่งงาน กับเธอก็มีผู้หญิงคนอื่นอีก นะแต่เชื่อไหมว่าคนที่ขอหย่าเป็นตัวผู้ชายไม่ใช่ตัวผู้หญิง เพราะดาราหญิงบอกว่าเธอถูกไล่ออกจากบ้านนะฮะส่วนทางฝ่ายชายก็บอกว่าเป็นฝ่ายหญิงนั่นแหละที่นอกใจไปนอนกับคนอื่นก็ว่ากันไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครพูดจริงพูดไม่จริงละ แต่เอาเป็นว่าหลังจากที่เลิกกับเมียที่เป็นดาราแล้วเจ้าชายก็มาแต่งงานใหม่กับอดีตนางงามชื่อ แซนด้าชิชิเอะ โวซิโอบิโอ้โหชื่อแม่งก็อ่านยากอีกเหมือนกันนะฮะโดยทั้งคู่พบกันและอยู่ด้วยกันในอิสตันบูลประเทศตุรกีนั่นเอง นะมาถึงตรงนี้ เจ้าชายวอเตอร์ scam ส่งข้อความมาให้น้องเขาแนะนำตัวว่ามันเป็นเจ้าชายนะจากไนจีเรียนะแต่อยู่เมืองอิสตันบูลไม่ใช่อยู่ในแอฟริกาแต่อย่างใด แปลว่าอะไรคะ เพราะว่าเมียคนที่3มาอยู่ที่อิสตันบูลนั่นเองไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต้องการเมียคนที่4ด้วยไหมอันนี้ก็ เผื่อน้องเขาจะโชคดีนะโอ้ยตายละนะคะดูเหมือนมันจะเข้าเขานะ น้องเขาอาจจะเป็นเจ้าหญิงขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเขาติดต่อกับเจ้าชายวอเตอร์คนนี้ <laughs> คุณผู้ฟังว่ามันจะจริงไหมคะเนี่ยอาจารย์ว่าโจรแม่งหมกมุก มากกว่าหรือเปล่า มันไม่รู้จะหาข้ออ้างอย่างไรใช้ภาพคนหล่อคนรวยมีหน้าที่การงานดีมาหาเหยื่อก็ยากขึ้นเพราะมีการเตือนภัยกันไปทั่วแม่งเลยเล่นมุกใหม่เลยนะเอาหน้าดำมาบ้างแต่ไม่ดำธรรมดานะเฟ้ย เป็นถึงเจ้าชายมหาเศรษฐีเชียวนา แม่นี่อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะเชียร์น้องเขาดีไหมนะฮะ แต่ดูเขาก็รู้ว่า ไอ้คนที่เขียนว่ามันเป็นสแกมเมอร์นะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาทำให้ดูขำๆแต่ถ้าใครถูกหลอกนี่ก็ขำไม่ออกเหมือนกันนะอาจารย์ว่านะ ไอ้เจ้าชายนี่ก็หาภาพยากชิบมีแต่ภาพเมียเก่าเมียใหม่แม่ คำว่าแม่นี่คือแม่จริงนะ แล้วก็เอามาบอกเตือนกันนะคะว่ามันมีแบบนี้ด้วยเดี๋ยวจะคิดว่าว้ายดำมาเชียวกล้าส่งจดหมายรักมาหาเรามันต้องจริงแน่นอนแล้วนะคะ เอานะใครชอบของดำของแปลกอยากเป็นเจ้าหญิงก็ไม่ว่ากันจ้า เห็นไหมคะว่า คลิปสแกมเมอร์คลิปนี้ของอาจารย์เนี่ยก็เอารูปของคนตัวจริงที่สแกมมันนำมาใช้เนี่ยนะคะมาบอกกล่าว ไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่รูปหล่อเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจเรื่องพวกนี้เรื่องสแกมมันหลอกลวงอย่างไรและเรื่องอื่นๆที่อาจารย์ทำก็ลองเข้ามาดูที่ YouTube Chob Share Channel ของอาจารย์กันนะคะแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe เอาไว้ค่ะเราจะได้มาฟังเรื่องดีๆ เด็ดๆมันๆกันอีกนะคะแล้วก็อาจจะมีการขำๆแบบนี้นั่นแหละนะแต่ยังไงก็ระวังตัวกันด้วยค่ะอย่าให้ไอ้ดำหน้ามืดมันมาหลอกเราได้ไม่ว่ามันจะเป็นเจ้าชายหรือเจ้าชวยนะคะอ่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีและพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า